สวัสดีครับ ผมอัศวินฟางทองแทรคเตอร์ครับผมวันนี้เราก็จะพาเที่ยวชมรอบๆ บรรยากาศฤดูหนาวครับผม วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม วันนี้เราอยู่ที่ฟางทองแทรคเตอร์ สาขาใหญ่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็เราจำหน่ายเครื่องฟาง นำเข้าจากต่างประเทศครับผมมีทั้งมือหนึ่งมือสองครับผมนะ วันนี้เราพาเดินชมรอบๆร้านครับผมนี่เป็นเก่านอกนะครับผม ก็ใครสนใจรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ลองเข้ามาสอบถามมาดูได้ครับผม มีให้เลือกชมมากกว่า100ตัวครับผมนะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ลองเข้ามารับชมดูครับผม ตอนนี้เราคลุมผ้าแล้วครับผมหมดฤดูกาล ของปี 2567 ครับผมนะ เราจะพาชมรอบๆร้านครับผม ก็ใครสนใจเครื่องฟางก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 083 316 0978 ครับผม มีให้เลือกชม ประมาณ 150 เครื่องครับผมตอนนี้ครับผมนะ นี่เป็นบรรยากาศ หน้าหนาวที่ฟางทองแทรคเตอร์อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มั่นใจและอุดหนุนเครื่องฟางจากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม สวัสดีครับ